เคยบอกโหดเลยปะ
แบบว่าเอาไม่อยู่แล้วถ้าเธอทำอย่างนี้อีกจบ
มันเคยมีช่วงหนึ่งที่แบบก่อนโควิดคือตัวปกติก็จะบ่นค่าแล้วค่าแล้วแต่เนี่ยมานั่งคุยเลยบอกว่าถ้ามันใช้ทุกเดือนเงี้ยหาเท่าไหร่ก็ไม่พอเพราะว่าตอนนั้นผ่อนรถเยอะ
รถกี่คัน
ตอนนั้นรถใหญ่3 คันรถใหญ่หมายว่ารถซุปเปอร์คาร์3 คันคันต่ำกว่าคันละ600,000ต่อเดือน
เดือนละ600,000เนาะก็ไปคำนวณกันเอา
ซึ่งตอนซื้อไม่ได้ถามมันซื้อแล้วแล้วก็โทรบอกว่าช่วยดาวหน่อยช่วย
ผ่อนหน่อย
แต่ทุกวันทุกวันอะเวลาคนผ่อนรถจะรู้ดีอีกแป๊บแป๊บแม่งงวดแล้วอีกแป๊บแป๊บแม่งงวดแล้วพอมันนานๆเข้าแล้วมันก่อนโควิดตัวนั้นอะ
เงินออกซะเป็นส่วนใหญ่
ไม่มีเข้าเลยโควิดอะ
ถูก
มันพูดดีๆเวลามันดุก็ไม่ค่อยกลัวหรอกเวลามันนั่งพูดดีๆอะ แม่งน่ากลัว
แปลว่าแม่งสะสมมาเยอะแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งเหงื่อแตกลองตูดเลยเนี่ย
เลยค่ะ
ก็ขายเพราะแม่งนานโควิดอ่ะมันไม่ใช่ปีเดียวมัน2 ปี
แต่แปลว่าพี่เบียร์เป็นคนเปิดใจพอสมควรเพราะว่าไม่ใช่คนรั้นอะคือหมายถึงพอเขาเริ่มจริงจังกับเราแล้วที่จะพูดแล้วว่าเฮ้ยเธอมันไม่ได้แล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ก็ขายก็ประกาศขาย